สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องเอา คลิปนี้ก็มานำเสนอแนวทางตัวเลขของพ่อชนินตำลาวเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ครับ ก็ ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะว่าพ่อเพิ่นจะ ใส่สูตรเก่าหรือว่าเพิ่นจะปรับอ่าเปลี่ยนเป็นอ่าสูตรใหม่ครับพี่น้องเพราะว่าหัวก็หันก็ อารุดไปครับผมครับ จึงได้ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งไปนำกันครับพี่น้องในงวดวันที่ ยี่สิบหกกุมภาพันธ์หกสิบแปดหรือว่ามื้อแลงนี่เด้อครับพี่น้องตำลาวครับผมทีเด็ดพ่อชนินครับพี่น้องเนาะแล้วก็คลิปต่อไปก็จะเป็นตำลาวร่วมเซียนครับพี่น้องตำลาวร่วมเซียนเผลอบ่ได้เด้อครับผม แนวทาง อ่าหลากหลายครับผมบ่ว่าจะเป็นแม่แสงจันทร์อาจารย์เอ ครับผมหรือว่าพี่ประกายครับพี่น้องเนาะคนภูเขาอีกหลายๆเซียนครับพี่น้องอยู่ในคลิปรวมเซียนครับเอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาวกับพ่อชนิน นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมครับเช่นเคยครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังตำลาวกับพ่อชนินกันเลยครับ พ่อครับ นำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อชนินครับผม
สวัสดีครับนำเชียร์พารวย
ครับพ่อ ครับ ตามต่อพ่อเรา กับ
<laughs> ครับ ตอนนี้ก็ เอ่อ ก็เป็นเลขปักหลักเหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
คือผมจะใช้วิธี อ่า ทำสูตรขึ้นมาสองสูตรชนกันแล้วก็ที่เหลือก็เป็นตัวเด่นนะครับ
ครับผม
ครับไม่ว่าหลักสิบหรือหลักหน่วย
ครับ
ก็ อย่างละสองสูตร ตัวไหนที่ชนกันผมก็เอาออกมาเป็นตัวเด่นนะครับ
ครับผม
ครับเลขล่างก็เหมือนกันครับสองสูตรชนกัน ที่เหลือก็เป็นตัวเด่นนะครับ
ครับ
ครับ
ชนเด่น สองสูตรครับผม
ครับใช่ครับ ครับเพราะว่าผมจะไม่ไม่ลงชุดเต็มให้นะครับผมจะดึงเฉพาะตัวเด่นมานะครับ
ครับผม
ครับเท่ากับว่าเลขบน เอ่อ สิบบนมันชนกันแล้วมันก็ได้สาม สามตัว
ครับ
ส่วนหลักหน่วยก็ สามตัวเหมือนกันมันก็จะได้ทั้งหมดเก้าชุดนะครับ
ครับพ่อ
ครับบนล่างอย่างละเก้าชุดนะครับ
ครับ
ครับ อย่าง <laughs> อย่างงวดที่แล้วนี่ก็โอ้
ครับ
เดี๋ยวก็หลักนั้นหลุดเดี๋ยวก็หลักนี้หลุดมันก็ครับมันก็ตามสูตรนะครับ
ครับผม
ครับไปตามสูตรนะครับคือก็อยาก เอฟ ซี ก็พิจารณาเอานะครับ ครับมันเป็นเพียงแนวทางนะครับ
ครับพ่อ
ครับ เดี๋ยวขอเริ่มเลยนะครับ
ครับผม บนนะพ่อนะ
ครับ
ครับ
ครับ สิบบนนะครับ อ่า ชนกันแล้วได้ห้าศูนย์หนึ่งครับ
ห้าศูนย์หนึ่ง
ครับ ส่วนหน่วยบนชนกันได้เก้าศูนย์สี่ครับ
เก้าศูนย์สี่ครับผม
ครับ ผมจะจับชุดชนกันอย่างเดียวนะครับ อ่าบนสามชุดนะครับ
ครับผม
ก็ชนกันจะได้ที่ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์แล้วก็หนึ่งศูนย์ครับ
ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์
ครับใช่ครับ เพราะว่าถ้าจับจับวินแล้วมันได้เก้าชุดนะครับ
ครับ
ผมจะเน้นไปที่ห้าศูนย์นะครับ
เน้นที่ห้าศูนย์ครับ
ครับใช่ครับ ส่วน เลขล่าง สิบล่างนะครับชนกันได้ที่เจ็ดแปดศูนย์ครับ
เจ็ดแปดศูนย์
ครับหน่วยล่างนี้ชนกันที่สามหกเจ็ดครับ
สามหกเจ็ดครับ
ครับผมจะดึง ตัวเด่นออกมาเลยนะครับมันก็มีอยู่สามสามชุดเหมือนกันครับเจ็ดหกแปดหกศูนย์หกครับ
เจ็ดหกแปดหกและศูนย์หกครับ
ครับผมจะเน้นไปที่เจ็ดหกนะครับ
เน้นไปที่เจ็ดหกครับผม
ครับแล้วงวดนี้ผมจะให้สามตัวด้วยนะครับ
ครับพ่อ
ครับสามตัวก็ หกห้าศูนย์ครับ
หกห้าศูนย์
ครับสี่ตัวก็เจ็ดหกห้าศูนย์ครับ
เจ็ดหกห้าศูนย์
ครับใช่ครับ
สี่ตัว
ครับ
นี่นะครับผม เอาจัดให้แขนๆเลยครับพี่น้องเนาะ หกห้าศูนย์ ตรงๆเลยครับผมเน้นตรงๆ
ครับใช่ครับ
ถ้าได้สี่ตัวนี้ก็คุ้มนะครับ
เพราะว่า ผมจะใช้ งวดนี้จะใช้เลขชนกันอย่างเดียวนะครับ
ครับ
ครับ แต่ห้าศูนย์นี้ก็ผมคิดว่าโอกาสมาก็สูงนะครับ
ก็คือ น่าจะติดศูนย์เลยนะพ่อเนี่ยข้างบนนี่
ครับใช่ครับ
ติดศูนย์หมดสามคู่นี้ ครับ
ครับเพราะเพราะว่าไอ หน่วยล่างอ่ะเก้ากับเก้ากับสี่นะมันเป็นเลขดับของผมนะครับ
ครับ
ครับเท่ากับว่ามันก็เหลือศูนย์ตัวเดียวนะครับ
หน่วย หน่วยบน
เอ่อข้อหน่วยบนครับหน่วยบน
ครับ
ครับพูดผิดครับ
หน่วยบน เหลือศูนย์ตัวเดียวครับ
ครับของผม ครับใช่ครับของผมมันดับดับสี่ดับสี่กับดับเก้าทีนี้มันก็เหลือศูนย์ผมก็ ดึงเฉพาะเลขห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์แล้วก็หนึ่งศูนย์นะครับ
ครับ
ครับที่เนี่ยอ่าหลักสิบนะ มันชนเด่นที่ห้าตัวเดียวนะครับ ผมถึงเน้นห้าศูนย์นะครับ
อืม ครับ
ครับ คือทุกอย่างตามสูตรหมดนะครับ
ครับผม
ครับ
ข้างล่างก็น่าจะเน้นหกนะพ่อเนาะ
ครับใช่ครับ
หลักหน่วยล่าง
ทีเนี้ย ครับที่ผมเน้นเจ็ดหกเพราะว่าอ่า แปดหกกับศูนย์หกน่ะมัน มันไม่ได้อยู่ในแต้มนะครับ
ครับ
ครับไอ้ที่อยู่ในแต้มก็คือเจ็ดเจ็ดหกนะครับ
ครับผม
ครับส่วน เอ่อส่วนหลักหน่วยล่างก็สามกับเจ็ดนี่มันเป็นเลขดับนะครับ ครับ
อืม
มันมันเป็นเลขดับมันก็เหลือเลขหกทีเนี้ยหกมันก็จะมีอยู่เจ็ดหกแปดหกศูนย์หก
ครับ
ไอ้แปดหกกับศูนย์หกเนี่ยมัน มันไม่ได้อยู่ในแต้มไอ้ที่อยู่ในแต้มก็คือเจ็ดหกนะครับ
เจ็ดหกเม็ดเดียว
ครับใช่ครับ
นี่นะครับผมทีเด็ดพ่อชนินครับผม เอาถ้าพี่น้อง พิจารณาเป็นน้ำพอนี่แหละครับผมเน้นๆไปเลยครับพี่น้องเนาะ ครับหรือว่าจะเอาชุดเต็มก็คือเก่าคู่ครับผมบนล่างไม่ต้องกลับครับ
ครับใช่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเสร็จนี้ก็เสร็จลาวนี่ขอต่อไทยเลยนะครับ
ไทยใช่ไหมพ่อเมื่อเมื่อกี้เข้านะพ่อนะ
เข้าครับเข้าห้าศูนย์นะครับ
โอ้
<laughs> ผมก็คิดว่าผมส่งไปแล้วผมก็ลืมนะครับ
ครับ
ที่ไหนได้ยังไม่ได้ส่ง
ได้ครับพ่อ ครับเอาก็มาเชียร์ก็จะรบกวนพ่อเท่านี้ได้อครับผม ครับขอบพระคุณพ่อชนินครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ตำลาวพ่อชนินครับพี่น้องเนาะครับงวดวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์หกสิบแปด พอจัดชุดแบบเลขชนกันครับพี่น้องเนาะได้แขนแขนครับผมอันนี้ว่าหลายคูครับ งวดนี้ สิบบนห้าศูนย์หนึ่งครับผมหน่วยบนเก้า ศูนย์สี่ ครับ เน้นไปที่ห้าเด้อครับพี่น้องสิบบนสองตัวบนแขนแขนไปเลยครับพี่น้องเนาะห้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์และหนึ่งศูนย์ เน้นห้าศูนย์ สิบล่างเจ็ดแปดศูนย์ หน่วยล่างสามหกเจ็ดครับผม สองตัวล่างเจ็ดหก แปดหกศูนย์หกครับเน้นไปที่เจ็ดหก สามตัวบนเม็ดเดียวครับพี่น้องหกห้าศูนย์ครับ แล้วก็ ที่เด็ดครับผมเลขสี่ตัวเจ็ดหกห้าศูนย์ครับ เอา ครับเดี๋ยวมีเลขรัฐบาลไทยพร้อมครับพี่น้องพ่อชนินว่าหันเข่าหาศูนย์ครับผม เลขเพิ่นก็จะมั่นอ่าบ่หลายคูแล้วครับพี่น้องครับลองเบิ่งไปนำกันครับรัฐบาลไทยกับพ่อชนินครับ เอาถ่ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดี ครับ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ หกสิบแปด ตำลาวสองทุ่มครึ่งสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ